สวัสดีเพื่อนๆชาวกระบี่ทุกท่านนะครับ ผมนนท์จาก Armor Technology นะครับ วันนี้เราก็มาประจำอยู่ที่ V Wash นะครับ ศูนย์เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับ แล้วก็ศูนย์พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงแห่งจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้พวกเรานำ product นะครับทั้งสาม product ของกลุ่ม Armor ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยติดตามกลุ่ม Armor มาแล้ว ก็จะเห็นนะครับว่าทีมงานของเรานะครับกลุ่มของเราเนี่ยพัฒนา product แล้วก็เทคนิคฝีมือในเรื่อง Full Protection ต่างๆ ไม่ว่าการเคลือบสีรถนะครับติดฟิล์มกันรอยรถยนต์ทั้งคัน แล้วก็การพ่นกันสนิมนะครับจนพัฒนาเป็นพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงนะครับเพื่อนๆชาวกระบี่เนี่ยจะได้รับการให้บริการจากพวกเราต้องบอกว่าขีดสุดนะครับไม่ว่าการเคลือบเซรามิกนะครับจากเดิมที่เพื่อนๆเคยได้รับผลงานออกมาแบบนี้ ถ้ามารับบริการกับเราที่นี่จะได้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับโปรแกรมเคลือบเซรามิกที่ได้รับการนิยมอย่างสูงของเราก็คือ Graphene High Gloss นะครับเทคโนโลยีการปกป้องแบบ Oleophobic Effect สามารถปกป้องมลภาวะได้ดีแบบนี้ หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีล่าสุดก็คือ Premium Super Resin นะครับ คือการ coating สูตร Self Healing หรือการฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองแบบนี้ การเคลือบเซรามิกแบบนี้เพื่อนๆสามารถมารับบริการได้แล้วที่นี่นะครับ รวมถึงอย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้มันมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เราบอกว่ามันหมดยุคการเคลือบเซรามิกอย่างเดียวแล้วนะครับ วันนี้ที่ V Wash ของเรานะครับ ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องการติดฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในรวมถึงแนวปะทะต่างๆนะครับ รวมถึงเพื่อนๆ คนใดก็แล้วแต่ที่สนใจจะติดฟิล์มกันรอยรถยนต์ทั้งคัน เราก็มีฟิล์มมาให้เลือกถึง สี่ ซีรีส์นะครับ สามารถรองรับได้ทุกระดับความต้องการ ไม่ว่าความเงางามขีดสุดแบบ Luxury Series หรือปกป้องทนทานสูงสุดแบบ Diamond Series นะครับ รวมถึงต้องการปกป้องแบบเงางามมีความส่องสว่างก็คือ Bright Series ของเราทั้งหมดทั้งมวลนี้ในกลุ่ม Protection ด้านบนเนี่ยก็จะมีการปกป้องแบบนี้แน่นอนนะครับ ตามผมมาอีกนิดนึงนะครับ ที่นี่เรากำลังมีการอบรมกันอยู่ ก็คือในส่วนของพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงนะครับที่กำลังอบรมกันอยู่นะครับ เราขนทีม Armor กันมาไม่ว่าอาจารย์เอิร์ธพีแคร์จากรังสิตนะครับสอนในงาน coating นะครับอาจารย์วัดนะครับในการสอนการติดฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับแล้วก็มีอาจารย์แดงจากอัลบาทอสหาดใหญ่นะครับก็มาช่วย training แบบเข้มข้นกันเลยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นใครที่สนใจในการ full protection แบบนี้นะครับติดต่อกันมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับผู้บริหารที่นี่ด้วยครับว่ามีความรู้สึกยังไงที่ได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ แล้วก็จะพร้อมที่จะให้บริการกับเพื่อนๆได้เมื่อไหร่เดี๋ยวตามมาคุยกันเลยครับ เอาละครับเราก็มาพบกับผู้บริหารนะครับ V Wash ศูนย์เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินแล้วก็พ่นกันสนิมสุดเก็บเสียงจังหวัดกระบี่กันเลยครับสวัสดีครับคุณมอสสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศการอบรม
สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศโอ้โหเข้มข้นมากเลยครับ
เข้มข้นเลย
วันนี้ผมอยากให้คนกระบี่ได้สัมผัสถึงเทคโนโลยีของ Armor
อืม
มาตลอด
อ่า
ก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสได้เปิดโอกาสให้คนกระบี่ได้รู้จักกับ Armor สักที
น่านะครับแล้วก็ product วันนี้ที่เรามีการ training กันก็มีทั้งเคลือบเซรามิกที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นไงถ้าเปรียบเทียบแล้วผลงาน
โอ้แบบสุดยอดเลยครับตอนนี้
ถ้าจะมองหาความแตกต่างต้องต้องที่นี่เลยตอนที่นี่เลยนะครับนอกจากนั้นละต้องอย่างที่บอกตอนนี้มันหมดยุคแล้วเคลือบเซรามิกอย่างเดียว
แบบ ต้องที่นี่ครับ แต่เดียวใช่ครับ
เราก็ต้องมีฟิล์ม
ต้องมีฟิล์ม
กันรอยนะครับเพราะว่าถ้าใครบอกว่าเคลือบเซรามิกแล้วป้องกันสะเก็ดหินนี่อันนี้ไม่จริงเลยนะครับไม่จริงเลยนะครับเราจะต้องมีฟิล์ม
ไม่จริงเลยนะครับ
protection ผสมผสาน
ร้าน
นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
รวมถึงงานภายในเบ้ามือใช้ภายในจุดเสี่ยงต่างๆ
ใช่ครับ
อ่าพวกนี้ พร้อมละ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมที่จะให้บริการแล้วครับ
พร้อมที่จะให้บริการกับชาวกระบี่แล้วครับตอนนี้
แล้วด้านหลังแล้วนี่ที่กำลังอบรมกันเข้มก็ดีอันหนึ่ง
ตรงนี้กันครับอ่าใช่ครับ
อ่า
อันนี้คือ
พ่นกันสนิมอ่าแบบสูตรเก็บเสียง
พ่นกันสนิมของ ใช่ครับ
ของซิก้ากาดนะก็คืออันนี้ชาวกระบี่ไม่แน่ใจอาจจะเคยได้ยินแบรนด์ซิก้ามาบ้างแล้ว
ครับ อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว
อ่า คืออันนี้คือแบรนด์ระดับโลกเลยจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็เราพัฒนาร่วมกับทางซิก้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ในการพัฒนาสูตรการพ่นกันสนิมแบบเก็บเสียงได้
ครับ
หนึ่งเดียวในไทย
ใช่ครับผม
หนึ่งเดียวในไทยทีนี้สำหรับคนที่อยากจะสนใจเข้ามารับบริการที่นี่มายังไงคุณมอส
ที่นี่นะครับจะอยู่ในปั๊มเชล ปั๊มเชลแยกเสือเขี้ยวดาบครับ
อืม
หรือเรียกว่าปั๊มเชลมหาราช
อืม
อยู่ใกล้กับตลาดสดมหาราชครับ
อืม
สามารถเข้ามาได้เลยครับ จะเป็นแลนด์มาร์คใหญ่อยู่ ก็คือเป็นแยกของเสือเขี้ยวดาบ
อ๋อถึงถือเป็นแลนด์มาร์คเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นแลนด์มาร์คเลยครับตรงนี้
อยู่ใจกลางเมือง
อยู่ใจกลางเมืองเลยของชาวกระบี่
ที่จอดรถนี่
ที่จอดรถพร้อมหมดแน่นอนครับที่นี่ใช่ครับ
โออาร์ สบายเลย นะครับก็ถ้าสนใจที่จะเข้ามารับบริการติดต่อคุณมอสนี่ติดต่อทางไหนได้บ้าง
เอ่อติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ครับ หก เก้า แปด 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 สอง สี่ ครับ ใช่ครับผม และก็ทางเพจ
อ่า
Facebook V Wash and Detailing ครับ
หรือใครสนใจมาดูผลงานก่อน
Walk in เข้ามาได้เลยครับ
อ่ามาดูผลงานกันก่อนนะครับ
ถ้า Walk in เข้ามาได้สามารถเปรียบเทียบได้ด้วยสายตาตัวเองนี่คือจะชัดเจนที่สุดแล้วครับ
ใช่ไปดูรูปถ่ายก็ไม่เท่ากับตามอง
ใช่เรื่องของตามองใช่ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหมต้องมามาดูของจริงกันนะครับเอาละเดี๋ยววันนี้จริงๆอบรมยังไม่จบเราจะอยู่อีก
ใช่ครับ
สองสาม วันกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเข้มข้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจเข้ามารับบริการเนี่ยได้เจอผลงานฝีมือแล้วก็เทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ที่ดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวพออบรมเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวกระบี่กันต่อวันนี้
ยังอยู่อีกสองสามวันครับใช่ครับ ได้ครับได้ยินดีเลยครับอาจารย์
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมอสมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงทีมงานก็จะมาเยี่ยมอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ได้ครับได้ครับครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ